ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย แต่พี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบอจ้าคอยก็สบายดีอยู่อุ้ยลืมหมอไทย ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่แต่ละลืมหมอไทย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันไหมคะวันนี้ยายชมพูมาทำอะไรดีคะวันนี้เหรอคะวันนี้ยายภูมาโปรโมทสินค้าครีมแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสนะคะคนไหนอยากหน้าสวยอยากฝ้าหายอยากสิวหายอยากเป็นเด็กลงอายุสิบปีนะคะอายุอ่อนลงสิบปีนะคะ ใช้ครีมที่ยายภูรีวิวนะคะเป็นชุดเป็นเซตของมันนะคะอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูเลือก inbox มาหายายชมพูเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็ชมพูแสงจันทร์นะคะซื้อครีมแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสนะคะอย่าลืมนะคะนี่เป็นครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสใช้แล้วผิวจะสวยใสเนียนขาวสวยฝ้าหายสิวหายตีนกบตีนเขียดหายหน้าจะเนียนสวยนิ่มนวลสวนฉลยเหมือนยายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะใช้ตัวแรกใช้ตอนเช้าก่อนนอนนะคะใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช้ทุกวันใช้เป็นประจำน่าจะสวยฝ้าจะหายน่าจะออร่าออกเป็นสีชมพูอ่องต่องจะสวยเลิศสแมนแตนเหมือนยายชมพูนะคะอย่าลืม add มาหายายชมพูนะคะสั่งได้นะคะสั่งสินค้าที่ยายชมพูคนไหนสั่งสินค้าที่ยายชมพูคนนั้นสวยทุกๆคนเลยนะคะอย่าลืมนะคะนี่มันจะเป็นกล่องของมันนี่กล่องแบบนี้ เอานี้ออกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะนี่กล่อง ตัวนี้เห็นไหมกล่องมันจะกล่องแบบนี้ ตัวข้างในจะเป็นตัวนี้เห็นไหมมันเป็นครีมแก้ครีมน้ำนมนะคะเป็นครีมน้ำนมครีมดอกกุหลาบดอกกุหลาบดอกกุหลาบใช่ไหมรอเรือและรอลิงดอกกุหลาบเป็นครีมดอกกุหลาบครีมน้ำนมใช้แล้วสวยใสหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งเหมือนยายชมพูเห็นไหมคะยายชมพูสวยหน้าเด็กหน้าอ่อนลงสิบปีเพราะยายชมพูมีของดีฉันมีของดี ที่เธอใช้แล้วจะรง ทั้งรักทั้งหลง พะวงหนักหนา อย่ารอช้ารีบ add ไลน์มาหายายภูสั่งมารัวๆนะคะมันเป็นครีมน้ำนมครีมน้ำนมถนอมผิวแก้สิวแก้ฝ้าใช้แล้วหน้าสวยหน้าใสหน้านิ่มมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะเป็นครีมน้ำนมครีมดอกไม้นะคะดอกกุหลาบมันกลิ่นมันจะหอม หอมหุยหุยไม่เลือดมันแต่เลยค่ะนี่ใส่หน่อยเดียว ถ้าคนไหนจะใส่เยอะก็ใส่เยอะไหมถูไปไหมถูเข้าหน้าเข้าตาเข้าหลังมือเข้าผิวจะหรือจะถูแบบตามตัวก็ได้ผิวได้สวยๆเนียนๆใสมันยายชมพูเห็นไหม มันเลิศมันสวยมันใสมันเลิศสมันแตนนะคะอย่าลืมนะคะคนไหนอยากผัวรักผัวหลงอยากแฟนรักแฟนหลงอยากเมียรักเมียหลงอยากให้ผัวไม่มีชู้นะเมียไม่มีชู้ใช้ครีมที่ยายภูรีวิวอย่าลืมนะคะหน้าสวยหน้าใสแน่นอนขนาดยายภูใช้แล้วสวยทำไมคนอื่นจะใช้แล้วไม่สวยอย่าลืมนะคะสั่งมารัวๆนะ ค่ะอย่าลืมค่ะแล้วก็ตัวที่สองตัวที่สองกล่องใหญ่หน่อยไหม กล่องใหญ่หน่อยนี่ดูข้างในจะเป็นตัวนี้ไหมข้างในจะเป็นสีนี้มันสวยมากเลยใช้มันเป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้าลบรอยเหี่ยวย่นตีนกานะคะเป็นชุดของมันที่จะสั่งตัวนี้หรือตัวนี้ตัวนี้แล้วจะใช้เป็นตัวตัวก็ได้หรือจะใช้เป็นชุดก็ได้แล้วแต่ขนาดเป็นฝ้าเยอะฝ้าหนาใช้เป็นชุดนะเป็นเซตกำจัดฝ้านะเป็นชุดเป็นเซตกำจัดฝ้าเนี่ยฝ้าเป็นกระเป็นรูขุมขนเป็นสิวเป็นฝ้าเนี่ยใช้หายแน่นอนนะคะอย่าลืมแอดมาหายายปูนะคะตัวที่สองมันสวยมันเลิศใช้แล้วหน้าเด็กใช้เป็นประจำหน้าเด็กแก้สิวแก้ฝ้าได้ใช้คนไหนหน้าเหี่ยวย่นอ่ะคนไหนหน้าเหี่ยวย่นเป็นรอยกบตีนกบตีนเกียร์ตีนกาเหมือนยายชมพูเนี่ยตีนกบตีนเขียตีนกาเหมือนยายชมพูเนี่ยใช้แล้วมันก็จะหายมันก็จะสวยน่าจะใสน่าจะเด็กลงไหมหน้าเด็กลงสิบปีผัวรักผัวหลงอืมแม้เป็นสิวเป็นฝ้าหายอย่าลืมคนไหนยังไม่ได้ใช้คนไหนยังไม่แอดไลน์มาหายายภูคนไหนยังไม่ได้สั่งรีบรีบสั่งเข้ามานะคะรีบรีบกันเข้ามานะคะต้อนรับคริสต์มาสปีใหม่ลดแหลกแจกแถมนะคะจะบอกให้ อันนี้ก็เป็นครีมอันนี้หอมมากเลยนะนี่ตัวนี้หอม หอมแบบว่ามันเป็นหอมเหมือนแบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรหอมมันหอมนะคะมันหอมจริงๆหอมเหมือนมันหอมมากๆค่ะบอกไม่ถูกมันหอมจริงๆนะคะมันหอมแบบว่าดอกไม้หรือกล้วยเลยมันหอมจริงๆหอมแบบว่าหอมฉุยนะคะใช้แล้วหอมเนื้อตัวเราก็จะหอมเวลาแฟนมาหอมแก้มมันก็จะหอมมันหอมจริงๆนะมันหอมติดผิวหนังเราเออเดินผ่านหนุ่มหนุ่มก็จะหันบึ๊บ นะเออหนุ่มจะหันมามองเลยนะเออจริงๆนะอย่าลืมแอดมาหายายชมพูบางทีก็พูดผิดพูดถูกว่ามันลืมมาแล้วก็แถวหน้าแถวหลังเนี่ยถ้าพูดไทยมันจะพูดผิดพูดถูกแต่ถ้าพูดอีสานเนี่ยแฟนคลับทางภาคกลางจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะยายภูพูดเร็วขนาดพูดไทยนะแฟนคลับบางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะยายภูพูดเร็วไหม <laughs> เรื่องจะไม่กันค่ะอันนี้ก็เป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้าเหมือนกันใช้แล้วฝ้าจะหายเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระฝ้าหายเป็นแบบว่าลบรอยเหี่ยวย่นตีนกาตีนกบตีนเขียดหายแน่นอนนะคะใช้เนี่ยเป็นเซตของมันนี่จะใช้ตัวนี้ก็ได้คนไหนเป็นฝ้าเยอะก็ใช้ใช้เป็นเซตหรือใช้เป็นแต่ละตัวแล้วแต่คุณจะถนัดคนไหนไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าก็ใช้ได้มันไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารกันเสียไม่มีสารกันบูดมันเป็นครีมน้ำนมครีมน้ำนมเป็นผลิตจากข้าวจากดอกแคนการูจากดอกกุหลาบอืมไหมมันมันแบบว่ามีแต่แบบว่าเป็นธรรมชาตินะคะเป็นครีมแบบธรรมชาติเป็นครีมบำรุงผิวเป็นครีมน้ำนมครีมแก้สิวแก้ฝ้ามันไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเจือปนอยู่ในนี้มันเป็นแบบว่าเป็นครีมบริสุทธิ์เป็นครีมบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนยาชมพูเนี่ยเห็นไหมสวยใช้เป็นประจำนะ ใช้ตอนเช้านะตอนเช้าอาบน้ำตอนเช้านี่ก่อนอาบน้ำต้องใช้สบู่เออลืมไปเดี๋ยวก่อนเอาอธิบายตรงนี้ก่อนใช้ตอนเช้าหนึ่งสองสามใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช้ทุกวันใช้เป็นประจำน่าจะเด็กลงน่าจะสวยลงเออไหมเอ้ยไม่ใช่น่าจะเด็กลงน่าจะสวยขึ้นผัวรักผัวหลงเออจริงๆนะผัวรักผัวหลงนาฬิกาการันตีไหมของแท้ต้องไม่เสียงนาฬิกาอย่าลืมนะคะเห็นไหมยายภูสวยสวยใสอืมสวยใสเป็นเด็กอายุสิบห้าเลยนะอายุสิบห้าก็เป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวมอย่าลืมนะคะคนไหนอยากสวยเหมือนยายชมพูอยากสวยเดี๋ยวต้องใช้นะคะต้องใช้นะเน้นคนไหนเป็นฝ้าต้องใช้ถ้าไม่ใช้แล้วไม่สวยนะไม่สวยสวยไม่ทันยายชมพูนะเห็นไหมยายชมพูเนี่ยไปหน้านี่อีกไม่กี่เดือนเนี่ยอีกไม่กี่วันไม่ใช่อีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่วันยายภูก็ห้าสิบแล้ว เอออีกไม่กี่วันยายภูก็ห้าสิบแล้วนะเออต้องสวยนะคะต้องสวยเหมือนยายชมพูนะคนไหนอยากสวยอยากออร่าอยากเลิศสแมนแตนเหมือนยายภูสั่งครีมมาสั่งมาแอดมาหายายภูนะคะยายภูก็จะวางอ่าลิงก์ไว้ข้างบนหัวข้อคลิปนะคะอย่าลืมนะคะนี่ก็เป็นสบู่เนี่ย สบู่ใช้อาบน้ำอาบน้ำเป็นถูผิวถูตัวถูหน้าถูอะไรก็ว่ากันไปนะคะหรือจะถูแต่หน้าก็ได้มันเป็นครีมสบู่แก้สิวแก้ฝ้าลบรอยเหี่ยวย่นตีนกามันทำให้หน้าสวยหน้าใสหน้านิ่มใช้แล้วไม่ขึ้นผื่นเนี่ยของที่ยายภูรีวิวเนี่ยเป็นครีมเซ็ตเนี่ยใช้แล้วไม่มีขึ้นผื่นไม่มีแพ้ถ้าจะแพ้ก็แพ้ความสวยตัวเอง ไม่แพ้ไม่หน้าแดงไม่ขึ้นผื่นการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ดังสมัยนาฬิกาเออการันตีให้แน่เห็นว่านี่นาฬิกาเออ <laughs> จริงๆการันตีล้านเปอร์เซ็นต์อืมไหม ไม่ดีจริงไม่กล้าโฆษณาไหมจริงๆนะจะบอกให้ไหมสวยใส ขนาดหน้ายังเป็นฝ้าเต็มหนาปึ๊กยังหายแล้วทำไมคุณคุณจะไม่หายไหมสวยใสหน้าขาวจบพกหน้าสวยหน้าใสเป็นผิวออร่าเลยนะคะเนี่ยจะถูแต่หน้าหรือถูตัวก็ได้นะคะมันเป็นกล่องแบบนี้นะแค่นี่กล่องมัน เนี่ยกล่องมันนะคะเอาหัวกลับหัวกลับหางนี่กล่องมันข้างในจะเป็นสี เขาเรียกว่าสบู่ทองคำสบู่ทองคำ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 คนไหนใช้จะมีทองคำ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  ไม่ใช่รูปรูปคำคำนะทองคำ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 สบู่ทองคำคนไหนอยากรวยอยากสวยอยากมีทองต้องใช้เซ็ตที่ยายชมพูขายครีมครีมครีมแก้สิวแก้ฝ้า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 มันใช้ดีจริงๆมันสวยมันสวยจริงๆไม่ได้สวยเล่นๆอันนี้ก็เป็นครีมกันแดด ครีมกันแดดตัวสุดท้ายครีมกันแดดนี่อันนี้ใช้ตัวแรกล้างหน้านี่ล้างหน้าตัวที่สองตามมา ล้างหน้าเสร็จอาบน้ำเสร็จ เขาเรียกอะไรนะ อะไรล้างหน้าเสร็จเขาเรียกอะไรเช็ดหน้าโอ้ยกว่าจะนึกออกลืมมาแล้วกับเท้าหน้าเท้าหลังที่ว่าล่ะนี่เช็ดหน้าให้สะอาดสะอ้านเช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็มาใช้ครีมตัวนี้นี่ตัวที่สองจะชี้นี่แล้วนี่นี่ตัวแรกนี่นี่ตัวแรกนี่ตัวที่สองโอ้ยบอกไปบอกมากับสิบอกผิดขอให้บอกเล่านี่เห็นว่านี่ <laughs> บอกเล่าแฟนคลับกับฟังมูเลียงอีกคนละงึด <laughs> ไปหาอันฝึกภาษาลาวมาเนี่ยเด้อพวกเจ้าภาษาลาวภาษาอีสานนะพวกเจ้าจังสิฟังข่อยหูเลี้ยง <laughs> นี่ตัวที่สองตัวที่สองนะใช้แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สามมาตัวที่ใช้ตัวนี้แล้วก็ว่ากันแดดนะใช้ตอนเช้าตอนเย็นคุณจะได้สวยเหมือนยายชมพูสวยใสออร่าไหมแล้วก็ครีมกันแดดกันแดดนี่ก็เป็นกันหนามกันฝ้าครีมกันแดดเนี่ยใช้ได้หลอดเนี่ยใช้ได้สองเดือนสิบอกให้นะ ใช้ได้เป็นสองเดือนนะจริงๆหลอดเนี่ยใช้ได้เป็นสองเดือนคุ้มมากเลยใช้ได้เป็นสองเดือนเออจริงๆเนี่ยใช้ได้เป็นสองเดือนหลอดเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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  เออถ้าคนไหนไม่เชื่อลองซื้อไปแล้วก็ใช้ดูได้สองเดือนจริงๆเออจริงๆนะจะบอกให้ทาทั้งหน้าทั้งคอก็แล้วแต่คุณจะทาเออทาแบบว่ายังไงก็ได้มันได้ใช้ได้สองเดือนจะบอกให้ถ้าคุณไม่บีบทิ้งอ่ะถ้าคุณบีบทิ้ง อ่าไม่ถึงวันก็หมดนะถ้าคุณใช้แบบใช้ในหน้าใช้ในผิวหนังของเราเนี่ยใช้ได้สองเดือนหลอดเนี่ยจริงๆนะไม่ได้โกหกนะเรื่องจริงเนี่ยภูไม่โกหกหรอกเรื่องจริงใช้ได้สองเดือนเนี่ยจริงๆสั่งสินค้ากับยายชมพูได้รับสินค้าทุกๆท่านนะที่คนไหนที่ไม่ได้รับก็คือหมายถึงว่าสินค้าไปถึงแล้วไม่ไปรับเอาก็แค่นั้นใช่ไหมเออถ้าสินค้าถึงแล้วต้องไปรับเอานะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สินค้าถึงแล้วไม่ไปรับสินค้ามันก็ไม่ได้นะจะบอกให้เออ <laughs> ถ้าสินค้าถึงแล้วไม่ไปรับมันก็ตีกลับมานะตีกลับมาหายายชมพูนะจะบอกให้นะ <laughs> ถ้าคนไหนไม่ได้รับสินค้านะจะบอกให้เนี่ยถ้าคนไหนสั่งของกับยายภูได้รับสินค้าทุกๆท่านเดี๋ยวนี้ยายภูส่งสินค้านะไม่ต้องรอสินค้าเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว รอสินค้าห้าวันก็ได้รับสินค้าเดนภูอ่านไป ทำ contact กับบริษัทอ่าชิปปิ้งเดนภูส่งชิปปิ้งนะส่งจากออสเตรเลียทั่วโลกเลยส่งชิปปิ้งเออ ดี เอช แอล ดี เอช แอล ชิปปิ้งยายภูส่งให้ทุกคนทั่วโลกได้รับแค่ห้าวันก็ได้รับแล้วไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เออเห็นไหมเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคสมัยไหนแล้วไม่ต้องรอสินค้าต้องเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เป็นเดือนเออแค่ห้าวันได้รับส่งจาก ออสเตรเลียไปแถวทางยุโรปไปแถวไทยแลนด์ไปแถวทุกที่ทุกแดน ห้าวันได้รับสินค้าแต่ที่ออสเตรเลียนะบางบางทีก็วันหนึ่งบางทีก็สองวันบางทีก็สามวันใช่ไหมจ๊ะ <laughs> ไม่เกินสามวันที่ออสเตรเลียในบริเวณออสเตรเลียสินค้าไม่เกินสามวันได้รับสินค้าอืมเร็วสุดวันหนึ่งจริงๆนะไม่โกหกเรื่องจริงเออสอบถามได้เร็วสุดหนึ่งวันแต่ถ้าเป็นต่างต่างประเทศทั้งแถวยุโรปแถวอเมริกาอเมริกาแถวไทยแลนด์เดี๋ยวนี้ ได้ห้าวันก็ได้รับแล้วไม่ต้องรอเป็นเดือนไม่ต้องรอเป็นสองอาทิตย์ไม่ต้องรอเจ็ดวันไม่ต้องรอสิบวัน ห้าวันห้าวันแน่นอนได้รับสินค้าเพราะว่ายังพู contact กับอ่า D ดี เอช แอล ก็หมายถึงว่าชิปปิ้งอ่ะมันชิปปิ้งหรือช้อปปิ้งไม่รู้นั่นแหละนั่นแหละชิปปิ้งหรือช้อปปิ้งนั่นแหละภาษาอังกฤษเขาบอกว่า ดี เอช แอล อืมยังพูทำบริษัทเอ่อติดต่อกับบริษัทนี้แล้วส่งกับบริษัทนี้แล้วแบบว่าให้แฟนคลับได้แบบว่าสวยทันใจไม่ต้องรอสินค้านานเออมันเอาอย่างนั้นเลยนะจริงๆเออไหม ส่งฟรีส่งด่วน ส่งฟรีส่งด่วนทั่วประเทศทั่วโลกเออสั่งสินค้ากับยายชมพูได้รับสินค้าทุกท่านการันตี confirm แล้วก็สวยทุกท่านเลยอย่าลืมนะคะ add ไลน์มาหายายชมพูนะคะส่งฟรีให้ส่งฟรีส่งด่วนนะคะ ต่างประเทศนะที่ทั่วต่างประเทศต่างประเทศจากเอ่อไม่ใช่ออสเตรเลียนะที่ออสเตรเลียไม่เกินสามวันบางทีหนึ่งวันบางทีสองวันบางทีสามวันแต่ไม่เกินสามวันได้รับสินค้าในบริเวณออสเตรเลียที่ยายภูส่งไปให้นะคะแล้วก็ต่างประเทศหรือเมืองไทยหรือทวงแถวยุโรป เอเชีย ประมาณห้าวันเพราะว่ายายภูเปลี่ยนบริษัทแล้วเปลี่ยนบริษัทส่งครีมแล้วเปลี่ยนจากบริษัทที่เป็นไปรษณีย์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยส่งด่วนส่งฟรีธรรมดาเนี่ยยายภูไม่เอาแล้วยายภูเปลี่ยนแล้วเพราะว่าไม่อยากให้แฟนคลับรอสินค้าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์รอสินค้านานไม่เอาเปลี่ยนแล้วนะคะเปลี่ยนใหม่ใช้ลายขวดเดิมห้าวันได้รับสินค้าส่งจากออสเตรเลียไปทั่วประเทศทั่วยุโรปทางเมืองไทยทางทั่วทีทั่วแดนห้าวันแค่นั้นได้รับสินค้านะคะการันตีการัน firm ถ้าคนไหนทำธุรกิจเกี่ยวกับออยู่กับ contact กับ ดี เอช แอล หรือชิปปิ้งจะรู้ว่าเขาส่งเร็วเขาส่งเร็วเขาส่งด่วนเพราะว่ามันชิปปิ้งมันเป็นด่วนไงมันเป็นไปรษณีย์ด่วนพิเศษอืมเขามีเขามีอัน เขามีเครื่องบินเป็นของเขาเองนะมีเครื่องบินเป็นส่วนตัวของเขาพวกบริษัท ดี เอช แอล เนี่ยเขามีเครื่องบินส่วนตัวของเขาพอเราส่งไปอืมเขาส่งไปเขาส่งถึงบ้านเลยนะเอออย่างยายชมพูส่งไปเนี่ยส่งให้แฟนคลับทั่วทีทั่วแดนทั่วโลกทั่วโลกเหนือโลกใต้เดี๋ยวนี้ไม่ได้รอสินค้าอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วสามอาทิตย์ไม่รอแล้วแค่ห้าวันได้ได้ ได้สินค้าแน่นอนแล้วอ่ายายภูส่งกิ้งยายภูโทรไปหาเขาเขามารับสินค้าที่บ้านยายภูเลยนะยายภูไม่ต้องไปไปรษณีย์เขามารับสินค้าไปที่บ้านยายชมพูเลยแล้วเขาก็ไปส่ง ขึ้นเครื่องบินส่งเลยเออส่งวันนี้เขาก็ส่งวันนี้เออเห็นไหมจริงๆยายภูส่งของให้เขาวันนี้เขาก็ส่งของวันนี้เลย เออมันเป็นอย่างนั้นเออมันสะดวกสบายไหมมันดีนะมันดีแบบว่ามันสุดยอดเลยเอออย่าลืม add ไลน์มาหายายภูสั่งครีมกับยายภูยายภูบอกแบบว่าบอกหมดเนื้อหมดเปลือกแล้วบอกแบบว่าอธิบายให้ทุกคนเข้าใจทุกๆเรื่องทุกๆอย่างแล้วนะ ตรงเข้าใจในตรงนี้นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไงพูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันนะคะมันลืมมาแล้วมันก็เท่าหน้าเท่าหลังนะคะอย่าลืมนะคะ add ไลน์มาสั่งครีมมาคนไหนอยากสวยอยากหล่ออืมอยาก original แบบอยากอยากหน้าสวยออร่า original เหมือนยายชมพูสวยใส อืมเป็นเด็กอายุสิบห้าสิบหกปีไหม จากอายุห้าสิบกลายเป็นเด็กอายุสิบห้าสิบหกปีได้ไงเพราะว่าฉันมีของดีไง add ไลน์มาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะทุกๆท่านคนไหนเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นเนี่ยเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นรูขุมขนลึกเนี่ยเป็นรอยตีนกบตีนเขียดตีนกาใช้ มันจะหายใช้เป็นประจำนะไม่ใช่ใช้แล้วทิ้งไปเลยไม่ได้ต้องใช้เป็นประจำของทุกๆอย่างเราก็ต้องใช้เป็นประจำเออเหมือนกับเราทาผิวเนี่ยครีมทาผิวเนี่ย เนี่ยครีมทาผิวเราก็ต้องใช้เป็นประจำเราอยากให้ผิวสวยออร่าเราก็ต้องใช้ครีมเป็นประจำเราออกแดดเราก็ต้องใช้ ครีมกันแดดเป็นประจำหน้าเราจะไม่ได้ไหม้ไม่เกรียมเออสมัยก่อนเนี่ยผู้ออกแดดไม่เคยใช้ครีมกันแดดเลยหน้าไหม้หน้าเกรียมเห็นไหมทำคลิปวิดีโอหน้าไหม้หน้าเกรียมเดี๋ยวนี้ คลิปใหม่ๆใช้ไรกว่าเดิมตั้งแต่เริ่มใช้ครีมตัวนี้ได้สองเดือนสองเดือนกว่าๆหน่อยๆสวยใส เออสวยใสถ้าคนไหนดูคลิปยายภูคลิปไหนที่หน้าดำๆมันเป็นคลิปเก่าคลิปไหนที่หน้าขาวๆสวยๆนะคือคลิปใหม่ของยายชมพูนะคะอืมรู้ไว้ตรงนี้นะคะไปแล้วนะคะจะไปทำกับข้าวกินแล้วนะคะ